นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่บางโตก็
ดึงขึ้นมาแล้ว ดึงขึ้นมาแล้ว อือหือ หมุน
ถือว่าโอเคอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่ะซูมมา นี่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 
เห็นแล้ว เจอแล้วเจอแล้วทุกคน ตัวมันก็สิประมาณนี้แหละ นี่
เอามือยิบเลยเฮ้ย
กินแบบแซ่บๆแล้วนะ อันนี้จะเยอะกินข้าวแห้งเลย สบายดีทุกคน มื้อนี้ ค่อยสิไปหา คุดแมงวางแล้วก็เอาไม้แหย่ลงไปทุกคน แต่ว่าต้องมาลุ้นนำกันเนาะว่ามันเป็นแนวเลิกครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิฐที่ไปหาแบบนี้ อุปกรณ์ของเฮาก็ มามา นี่นะ นี่นี่ทุกคน มีเสมเนาะแล้วก็มีอันนี้นะคืออันแหย่แมงวาง แมงวางมันเป็นโตแนวเลิกก็ไปเบิ่งนำกันนี่แหละทุกคนว่ามันสิได้มันสิหมานบ่มื้อนี้นะ นะนี่อันนี้นะคือหม้องเนาะอุปกรณ์เฮาก็มีแบบนี้แหละ ไปหาเบิ่งน้ำกันเนาะทุกคนไปหาเบิ่งน้ำกัน ไปไปเออก็ กันเลยนะทุกคน ก่อนเฮาก็มีแค่นี้ มาเปิดกล้องอยู่โขนี่ โขนี้ก็คือ งามได้ ว่าเขาเฮ็ดคักอีหลีได้ อืม อืมพอสิ คันน้ำไหลกันนี่นะเป็นตัวนังแบบ
สมิว
นังแคมปิ้งเอาพี่เดิมมามากินนี่นะ บรรยากาศดีดีโหกคักเติบอากาศเย็น อากาศเย็น ดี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 แบบนี้
ดีดี
อ๋อ อันนี้คือทางขึ้นนี่มันสิเป็นเถงของเขาเจ้านะเขาเจ้าอันเอ็ดอันทางขึ้นอยู่นี่เนาะทุกคน นี่ ปาติโท เป็นแนวนี้แล้วนะ คักเว้ย สุดยอด Amazing Amazing
เสียวมาก
เสียวบ่
อืม
เป็นตาย่านติ
ญาติอันนี้มันหลุด
ยันลูกโหโหอะไรเนี่ย ฉันลูกโหอะไรนี่รถกระลิงกระโลยปุ๊ อันนี้เสือหน้าสี่สองปีแล้วมั้ง อันโตลูกโหอะไรนี่เอ้ย อือหือ ป้าสูงเลยนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเถงพระเจ้าแล้วนะทุกคน สบายดี
สบายดี ปะ
มากับคนเก่าคนเดิมเนาะ มากับโพนี่อันนี้ก็คือเถงพระเจ้า
งานเฮาโขมนั่นเลยเนาะ
ตอนนี้ก็คือสิโคแมงวางเนาะ บ่ฮู้ว่า สิเห็นหรือบ่วิธี วิธีการโคก็แบบนี้แหละทุกคนเอ้ยโคน้ำป้ามันย่างเนาะมันสิมีกกย่างหลายแล้วก็ โคแล้วเห็นหูมันแล้วก็เอาไม้แย่เอา
แต่ไม่ได้เอาเสียมจุกนะเขานะเอาเสียมจุก
เสมเจ้าโค อันอันเฮาอันเห็นเฮาก็อันนั้นได้จากผู้สีอยู่เชียว
นะไปขุดแล้ว
คือมีแย่จ้ะ
เนี่ยจังได้นี่ มันเป็นผู้อื่นแล้วมั้งไปแล้ว อ่ะผมมา นี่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 
เห็นแล้ว เจอแล้วเจอแล้วทุกคน อันนี้เจอหูมันแล้วเนาะเดี๋ยวสิเอาอันนั้นแย่เอาเลยแบบนี้นะเอาไม้แย่เลย อุปกรณ์ก็คือน้ำหวายเนาะทุกคนนี่ สิเป็นแบบ
น้ำโค้งเนาะ
น้ำสิโกขึ้นมาแนวนี้เลยทุกคน ถ้ามันดูดีก็ถือว่าผ่านไปเนาะบางที่ก็ใส่แตะใส่หมาง ไม้ก็นะมันบ่ได้ค่อยงามปะเลยเนาะเพราะสีเอ็ดบ่ค่อยงามปะเลย
งามที่สุดในวัด
โคตร บ่หวังปะเลย
มีดึงแห้งไหม
แห้งบ่แห้งก็บ่หวังนะตัวนี้
โอ้โห <laughs> สภาพกินได้ไหม โอ้โห
โศกไม่ดีเอาซะเลย เหลือแต่ไส้กับพุง ทุกคนมาลุ้นบางคู่นี้ นี่
เห็ดคักกระดอก
เศษที่แต่ว่าไม้แง่นี้นะมันผสมบูรณ์แบบทุกคนเลยเอาขึ้นมาแต่ละโตไส้จนว่าหมางเหมือน
เติมมองกันยังมีถือเนาะ
มีเธอมอง บ่พาน ยังไม่ได้กุ้งเลย หุ้มมาก่อน
อือฮึ
ไม่กุ้ง
โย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 
บังบ่ว่าสิได้ตัวดีๆ ชุดใหม่แล้วนะ ยังไม่ได้คุ้ม
มีกุ้งเอาตัวนั้นมา ค่อยๆหมุน นิดนึง อย่าหมุนแห้ง
ทำไมไม่บอกตัวเอง
จ๊ะเอ๋
มีกุ้ง
อืม หมุนมัน เมื่อไหร่จะได้กินตัวดีๆเลย
ไม่ได้แล้วพอสีนี้นะ
เด้ บ่ได้บ่นี้นะ
ว้ายเออไม่ได้ จะกินตัวดีๆเลย ทุกคนมีเฮอเบิ่งแล้วมันเป็นแต่เบิ่ง
ลอยนี่ลอยเอาขึ้นมาลอย
แบบนั้นแย่ก่อน
ไว้ได้
โอ้ทุกคน ดูว่ามันสิได้หรือเปล่านะ อึบอึบอึบอ้ายอู้ทุกคนตัวนี้นะ
ไอ้มันลงโดนเก้าเลยนะ โอ้ย
สมบูรณ์แบบนะตัวนี้นะทุกคน
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่ามีรถคออยู่
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์พอสีจำนี้นะ
<laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอเนี่ย
ตัวนี้สวยนะจ๊ะนี่ฝีมือน้องฟิล์มนี่กะถือว่าโอเคอยู่บางโตกะก็รอดกอดแคดแล้วก็บูยังเลยตัวนี้จะถือว่าสมบูรณ์แบบนะทุกคน โตมันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะนี่
นางแมงวางหรือว่านางแมงตะโอด
อันนี้เขาเอิ้นว่านางแมงวางหรือว่าแมงตะโอดแมงวางอันนี้นางมัน แมงประเภทแมงไม้หรือว่าประเภทแบบอัน นางแบบอันแมงแมงเนี่ยนี่แซ่บที่สุดทุกคนหายากแล้วก็แซ่บที่สุดนะอันนี้นะ กว่าจีรอจีน่าอีนี่นะคือว่าสุดยอดของนางแมงหวางเลย โอเคเอาไปเจอของเดี๋ยวไม่ได้ด้วย เนี่ยมันไม่ยังมีพุ่งซ้ำแต่ว่า ไม้เนี่ยมันสุดละ
ดึงขึ้นมาเลย
ดึงมากก็เลิกแล้วได้ก็มันมีพุ่ง
เอาตัวนั้นเจ๊ตัวนั้น ตัวนั้นอยู่ไหน ตัวเยอะแน่นอนตัวนี้ค่ะอุบักเยอะ ว้าว
ได้เลย
แต่ว่ามีค่อยงามไปเลยเนาะ
แต่ก็ถือว่าโอเคได้พอสินี่ ก็สุดงามนะนี่อะไรนี่
อืม
คิดว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โต๊ะเดินเก้าเลย
มันมีสองหูเต็งเต็งเดียวสิเดินนั่นเจอนะ
เกิบ ผู้ครอง
อันนี้คือนางแมงวางนะทุกคนนี่ได้มาอีกแล้ว มัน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 มามันมามันมาฝีมือกับฝีมือต้องมาแล้วบัดนี้ เธอไม่เหมาะกับการแย่ค่ะ เหมาะกับการขุด
<laughs> ฉันเหมาะกับการแย่มากกว่า ฉันพูดฉันไม่ถนัด จังได โอ้ เอาขึ้นมาด้วย งามอยู่เนาะ
ตัวนี้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อ
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้ว อือหือ หมุน
ถือว่าโอเคอยู่
โอเคอยู่ติ
โอเคอยู่ซ้ำนี้นะทุกคน ตัวนี้เสือบีได้ซ้ำมันเออนั้น
ของอยู่ที่หลัง
ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้นะห้างฮอดเฮิร์ดแล้วทุกคนเอ้ยเมยแห้งแล้วพอสีก็อยากกินข้าวก็เลยมา มาฮอดเฮิร์ดแล้วก็สิมาเบิ่งเนาะมาได้จักโต หายากอะไรทุกคนเอ้ยมันบ่แม่นตื้นๆนะ นะฮะ ได้จักโตเนาะพ่อสิ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก้าสไปโตทุกคนเลย โตมันก็คือว่าอะไร
มันจะคิดดินพอเราเนี่ย แซ่น้ำไว้ก่อน
ต้องเซนำไว้ก่อนเลยทุกคนเลย
เอาน้ำอันเอาตัวนี้เอาก่อนต้องแซ่
อืม มันแบบ มันแบบว่า มันอันนั้นมันแตะทุกคนเฮาแย่ขึ้นมาแล้วก็มันแตะเนาะ มันก็สิได้แบบนี้แล้วมันมีงามปะเลอโตเลอที่มันมีที่แตะนะมันงามทุกคนอันนี้นะ แซ่บเธอได้กินนะ แต่ว่าเอ็ดนั่นเริ่มมันหา หาค่อนข้างที่หายากลำบาก กว่าสิได้หนึ่งโต แล้วก็ หนึ่งมากกับเขาหาก้อน เขาหาก้อนแล้วมันก็เลยได้มีหลายไปเลย แม่งวางบ่รู้ว่าแม่งสิ เออล้างออกมามันจะไข่แน่ได้นะ เซน้ำเซน้ำเกลือบ่พอสิ
อืม
เอาขี้ดินออกเนาะเดี๋ยวล้างอีกก้อนหอบนี้แล้วก็ใส่น้ำเกลือ นะโตมันก็สิประมาณนี้นะ นี่ทุกคน ตัวมันก็สิประมาณนี้แหละนี่ เดี๋ยวเราสิแช่น้ำเกลือไว้เนาะ
อืม ตอนนี้ก็จะตำมะฮุ่ง
ทุกคน
แซ่บ
ตอนนี้ ให้ตำมะฮุ่งแล้วก็พีเอสอันโคอันนั้นเลยโคอันนั้นป่นกินเนาะเพราะว่า หิวข้าวแห้ง หิวข้าวหิวข้าว
นี่ หน้าตาส้มตำ
ยันมันมีพ่อกิน นั่นมันมีพ่อกินก็เลยตำมะฮุ่งตึม จัดการได้ทุกคน บ่ไหวบ่ไหว อืมหิวบักคักคัก ตอนนี้นะหิวข้าวแบบสุดยอดเลยนะ มาแต่หา มาแต่หากินมาแต่หาแมงว้างกับพ่อแห้งแล้ว
โคจะมอนะ
อืม
คอคอคอ หิวข้าวหิวข้าว
อืม
นี่ทุกคนตัวตนของแมงว้างที่สุกแล้วนะอันนี้นะ สุกแล้วจ้า เผ็ดเลย เจ็บท้องเพราะสิ
สุกแล้วบ่ มีตำมะฮุง กับเซอร์เส้นมัดหมี่นะ
อันนี้ซิซิมึง อืม
นี่สุกแล้ว แซ่บ
โนได้มันออกมาแล้วยังเหลือแต่ก้างมัน มันก็แซ่บมันไง
ปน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 
ชุดยอด เดี๋ยวสิเอาไปป่นกินเนาะอันนี้นะ เอาไปป่นเพราะว่าดูเขา เผ็ด
มันให้มันเลย
เฮ้ยมากินเด้อกินข้าวเด้อทุกคนเด้อนี่
มามามา
ซอง อันนี้นะคือป่นอันนั้นป่นแมงวาง
มาแล้วก็
กินข้าว มาเด้อมาเด้อป้าหลายคนอะไรมื้อนี้ตำหุ่งกระซอง ซองกระโตก ส้นเดียวเลย
โอ้ยมีแล้วโบ้งเลยกันใช่ครับ
อันสองมือเนี่ย
เฮ้ยหาเยอะเลย
อันนี้อันสอง เอ๊ะเพิ่มมื้อนี้เลขเลขไพ่โอ้บ่มื้อนี้นะ
แม่อ้อแล้วแม่อ้อแล้วเนี่ย
ยังไงอ้อให้เอาจะได้ละเอาเลขเถอะ
ควาดหลายกูแต่เทไม่คีจะห้อยหูจะนู่
พอดีห้าพัน เลขควายอีละ
อืมเขาก็มัก
มา
แล้วก็
ควาย
แต่น้อย
เฮ้อมันโทษน้ำ
ควายเพ้อ
หลายกูแหละ
ควายเพ้อ
เฮ้ย
คอยบ้านน้อย
กูเช่นเม้น
แต่น้อย
มันเฮ็ดเพื่อจากไร
เอาควายเอาควายเอาควาย
ไปเอ๊ะบ่ เอ๊ะปัญหานะ
มันเฮ็ดเพื่อจากไรนะ
เอาควายเอาควาย
กูก็อยู่กับกูกูย้างมา
เนี่ยเฮ้ย
บ่แล้วยางมานะมันอยู่มิซี่หันบ่
ย้างมา
มักเย็นก็ตื่นแล้ว
เพื่อ
เท
เอา
จะกินอันนี้
ไม่กี
ควาย
นะซิมเด้อ
ทำเริ่ม
เรื่องเรามา
ห้ามโหจะนู่จะยา
อืม น้ำมึงวาง
มันแปลกกูบอกควาย
เฮาบอกกับปัญหานะ
เฮาทิมขันเฮอ
ไปเด้ เมื่อแล้วเขาจะเอาเลขควายมดมี่มื้อ
อีแม่
มามา
นี้นะ
แม่นวลทิมขันประโลงเฮอ
ทุกคน
บ่สิ
เก็บคันควาย
ว่ากูมีบ่
เลขควายท่านนะเยอะเอามดมี่มื้อนี้นะ
อืม
เอา
มักทานไป
เอาเพราะเลขล่าบู
มักทานไปก็ทิมขันเฮอประโลง
จะให้ฟีดได้
รักสองเนาะ
เพชร
เอออืม
นี่ได้เพชรไปเลยนะ
พักก็ไม่ได้ให้เราเลย
เอามือยิบเลยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ถูก
รักสอง
กินแบบแซ่บๆแล้วนะ
รักกาวเด้อจับกูเด้อ
อันนี้เธอเยอะกินข้าวแห้งเลย
รักสองเอา เอารักสองก่อน
เมื่อแต่คุดแมงวางค่ะ
สองศูนย์เก้าสอง
เยอะอืมไม่เห็น
บางคู่กับไปได้หมุนค่ะคู่
เอ๊ะเรื่องโคหา
หมุนโคห้า
โคห้า
สี่พันเรียบร้อยเฮ้ยบัดนี้
เก้ามันเป็นอย่าง
นั่งเขาแล้ว
นั่งหันเจอบ้านนึง
โอ้
มาพันพันนะ
ยสาธุนั่งเธอพานไม่ไหวเฮ้ย
เฮ้ยนี่ละ
โตเอาเจอเซอร์สักนั้นแล้วมีเคยเห็นเพื่อเอาเจอเซอร์ทั้งตัว
มันน้อยมันนังขายเลย
ตู้นะ ไม่จะได้กว่าทุนตู้นะ
เก่งเก่ง
อืม
ทุกคนหลังจากที่ว่าเฮากินข้าวแล้วแล้วก็ค่อยก็อ้อมมาสนพี่เนาะอ้อมมาเกิดเป็ดเกิดไก่เกิดหมูทุกคน ตอนนี้ไก่กำลังทากินข้าวอยู่เนาะแบบยำๆอยู่นี่ ไก่ไปไก่ล้ายหนึ่ง นี่ทุกคน ไก่ไก่ไก่ โอ้อาหารหมูเฮานี่ก็ทุกคนยังหลายเติบ อือหือ อาหารหมูจ้า หยุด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  หมูเฮไปหมดแล้วทุกคนยังเหลือเท่านี้ นี่ เหลือหมูสามโตว หายไปหมดแล้ว เหลือแค่นี้นะจ๊ะ หมูแม้ตัวนี้เท่าแล้วทุกคนจ่อยก็จ่อยเพราะมันเท่าแล้ว ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าว่าเฮาสิไปหาคบหากินที่เหลือก็ฝากติดตาม คลิปหน้าเนาะทุกคน บ๊ายบายไปก่อนเด้อคลิปนี้ก็มีแต่ส่ำนี้แหละ